พระบิดาเจ้าขอพระบิดาเจ้าทรงช่วยลูกๆทุกคนวันนี้ที่ได้ยิน สิ่งที่ ลูกๆควรจะได้ยินจากพระคัมภีร์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน จริงๆแล้วครอบครัวเราตื่นเต้นที่มาประเทศไทยและใช้เวลากับพี่น้องที่นี่ทุกๆคนยังคิดถึงและรักครับเลย โอเคจะเริ่มได้ สวัสดีครับผมชื่อเทรซี่แล้วก็ผมเป็นฝรั่ง ทำไมแอบหัวเราะ ไม่ไม่รู้
แล้ว
จริงๆแล้วไม่ไม่ต้องพูดใช่ไหมครับทุกๆคนจะรู้ว่าผมเป็นฝรั่งเมื่อเห็นหน้าหรือแม้แต่ฟังเสียงจะรู้ว่าโอ้ไม่ใช่เป็นคนไม่ใช่เป็นคนไทยใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วถึงแม้ว่าคนที่นี้ยกเว้นครอบครัวผมทุกๆคนเป็นคนไทยใช่ไหมครับแต่ยังเป็น คนต่างชาติยังเป็นคนต่างดาวไม่เหมือนคนที่นี่แล้วก็กำลังคิดวันนี้เกี่ยวกับเราเป็นใคร สิ่งที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับชีวิตของเราคืออะไร ซึ่งผมนึกถึงหนึ่งหนึ่งเป็นตัวอย่างที่ดี ถ้าผมถามหนึ่งว่าโอ้คุณเป็นใครหนึ่งอาจจะบอกหลายสิ่งใช่ไหมครับโอ้ผมเป็นนักดนตรีผม เป็นเจ้าของร้านกาแฟเป็นเจ้าของร้านสเต็กเป็น farmer ใช่ไหมหลายสิ่งหลายอย่างหรือเป็นพ่อ หรือเป็นสามีแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เป็นสิ่งนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราเป็นลูกๆของพระเจ้าเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งผมจะขอพี่น้องเปิดพระคัมภีร์หรือพระคัมภีร์ในมือถือก็ได้ และขออ่าน หนึ่งเปโตรบทที่สอง
หนึ่งเปโตรใช่ไหม
ข้อเก้า
โอเค แต่พวกท่านเป็นประชากรที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรร เป็นปุโรหิตหลวง เป็นประชาชนบริสุทธิ์ เป็นพลเมืองของพระเจ้า เพื่อท่านจะได้ประกาศพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ผู้ทรงเรียกท่านออกจากความมืด เข้าสู่ความสว่าง อันล้ำเลิศของพระองค์
ซึ่งเมื่อเมื่อเราอ่านสิ่งนี้เราเห็นอะไรบ้างที่เราเราเป็นใครตามข้อนี้ คิดยังไง
เรา
ราชกรที่พระเจ้าทรงเลือกใช่ไหมครับเป็นปุโรหิต ของพระเจ้าชนชาติบริสุทธิ์มีหลายสิ่งที่เราเห็นที่นี่แล้วก็ ผมรู้จักทุกคนที่นี่ เราก็รู้ว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นชนชาติบริสุทธิ์ใช่ไหมครับเพราะว่าบางครั้งเรา ทำบาปหรือทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่สิ่งนี้ยังเป็นเรื่องจริงไหมครับ ใช่ครับถ้าเราเป็นคริสเตียนแล้วสิ่งนี้เป็นเรื่องจริงในชีวิตของเราเสมอเพราะว่าเราอยู่ในพระคริสต์แล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็หลังจากนั้นขอหนึ่งคนอ่านฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อสิบสามถึงสิบหก
คนทั้งปวงเหล่านี้ตายไปขณะที่ดำเนินชีวิตโดยความเชื่อ พวกเขาไม่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้ เพียงแต่ได้เห็นและเตรียมรับแต่ไกล และยอมรับว่าพวกเขาเป็นเพียงคนต่างถิ่นและคนแปลกหน้าในโลกนี้ คนที่พูดอย่างนี้แสดงให้เห็นว่ากำลังมองหาบ้านเมืองที่จะเป็นของตน หากพวกเขาคิดถึงบ้านเมืองที่จากมา ก็ย่อมมีโอกาสที่จะกลับไปได้ แต่นี่พวกเขาใฝ่หาบ้านเมืองซึ่งดีกว่าคือเมืองสวรรค์ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงไม่ได้ทรงละอายเมื่อพวกเขาเรียกพระองค์ว่าพระเจ้าของพวกเขา เพราะพระองค์ทรงจัดเตรียมเมืองหนึ่งไว้ให้พวกเขาแล้ว
แล้วก็ทีนี้ด้วยเราเห็นว่าในพระคัมภีร์เดิมมีหลายคนที่เข้าใจว่าเป็นแค่คนต่างถิ่นแล้วก็คนแปลกหน้าไม่ใช่อยู่ที่นี่นั้นและเขาต้องการบ้านจริงๆที่เป็นสวรรค์แล้วก็พระคัมภีร์พูดสิ่งนี้ที่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเราด้วยแล้วก็ขออ่านสองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด
ฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์เสมือนหนึ่งพระเจ้าทรงร้องเรียกท่านทั้งหลายผ่านทางเรา เราจึงขอร้องท่านในนามของพระคริสต์ว่าจงคืนดีกับพระเจ้า พระเจ้าทรงกระทำพระองค์ผู้ปราศจากบาปให้เป็นบาปเพื่อเราเพื่อในพระองค์เราจะกลายเป็นความชอบธรรมของพระเจ้า
ใช่แล้วก็ผม <coughs> กำลังนึกถึงสิ่งนี้เราเป็นทูตของพระคริสต์แล้วก็ไม่ใช่แค่พระเจ้าเลือกเราที่จะเป็นลูกของพระเจ้าที่จะไปสวรรค์ใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นแค่นั้นพระเจ้าสามารถทำให้เราได้รับความรอดแล้วก็หลังจากนั้นเราไปสวรรค์เลยแต่เราอยู่ที่นี่เพื่อเป็นทูตของพระคริสต์แล้วก็เมื่อเรานึกถึงคำนี้ทูตหรือตัวแทนก็ได้ใช่ไหมคล้ายๆกันถ้าเป็นตัวแทนของชาติอื่นจะทำอะไรบ้างจะไปที่อื่นแล้วก็เป็นตัวแทนและคนอื่นจะรู้ว่าสมมติว่าผมเป็นทูตของอเมริกาที่มาที่นี่คนอื่นจะรู้ว่าอเมริกาเป็นยังไงบ้างเมื่อดูชีวิตของผมใช่ไหมครับแล้วก็ผมจะมีชีวิตที่นู่นแล้วก็จะพูดด้วยสิ่งที่มาจากอเมริกาแล้วก็สำหรับเราเราเป็นคนแบบนั้นที่นี่เราเป็นทูตจากสวรรค์ที่ช่วยคนอื่นรู้ว่าพระเยซูเป็นใครแล้วก็ เข้าใจว่าสำหรับพี่น้องหลายๆคน มีหลายคนในครอบครัวหรือเป็นเพื่อนกันหรือเป็นคนทำงานด้วยกันที่เขาไม่ได้รู้จักคริสเตียนคนอื่นใช่ไหมครับซึ่งเป็นเป็นหน้าที่ของเราที่เป็นทูตที่แสดงให้คนอื่นเห็นพระสิริของพระคริสต์แล้วก็เรารู้ว่าไม่ใช่เป็นแค่หน้าที่เป็นสิทธิพิเศษมากใช่ไหมครับเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เป็นพระเจ้าที่ สมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เราเป็นทูตที่ ช่วยคนอื่นรู้จักพระเจ้าคน พระเจ้ายิ่งใหญ่ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่นี่ที่เราเห็นสองโครินธ์บทที่ ข้อยี่สิบเอ็ด จงคืนดีกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเพื่อนและครอบครัวของเราที่เรา ช่วยเขารู้ว่าต้องคืนดีกับพระเจ้าต้องกลับใจใหม่ แล้วก็ เมื่อเมื่อนึกถึงสิ่งนี้แค่แค่อยากช่วยพี่น้องจำได้ว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ผมนึกถึงพระคัมภีร์ที่หลายๆข้อพระคัมภีร์บอกว่าไม่ได้พูดสิ่งนี้เพราะว่าคิดว่าพี่น้องไม่รู้ผมรู้ว่าพี่น้องทุกๆคนรู้สิ่งนี้แล้วใช่ไหมครับแต่คิดว่าพี่น้อง เป็นคนเหมือนผมที่รู้แล้วแต่บางครั้งลืม บางครั้งยุ่งมากบางครั้งทรง สนใจสิ่งอื่นแทนที่จะสนใจพระเยซูคริสต์เจ้าแทนที่จะ รักพระเจ้าและรักพี่น้องที่นี่ซึ่งเมื่อเรานึกถึงสิ่งนี้เราจำไว้จำได้จำไว้สิ่งนี้ แล้วก็เราชื่นชมยินดีด้วย ผม ขอหรือคนหนึ่งคนที่อ่านโรมบทที่แปด ที่สิบแปด ซึ่งเมื่อเรานึกถึงเรารู้ว่ามีหลายสิ่งที่นี่ที่ไม่ง่าย และเปาโลอธิบายว่าเราควรจะคิดยังไงเกี่ยวกับสิ่งนี้
ข้าพเจ้าเห็นว่าความทุกข์ยากของเราในปัจจุบันเทียบไม่ได้เลยกับพระเกียรติสิริ ซึ่งทรงสำแดงในเรา
ซึ่ง เราเห็นว่าสิ่งที่เราทุกข์ยากที่นี้พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเราควรจะเกรงว่าไม่ยากใช่ไหมครับจริงๆแล้วบางครั้งยากมากแล้วก็ผมรู้ว่าพี่น้องหลายๆคนทุกข์ยาก มากแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของเราแต่ขณะเดียวกันเปรียบเทียบสิ่งที่เราจะได้รับอีกไม่นานสิ่งนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเปรียบเปรียบเทียบ พระสิริที่เราจะได้รับเมื่อเราไปสวรรค์ชีวิตที่เราจะมีในสวรรค์แล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ผมนึกถึงวันนี้นึ่งจะไปกรุงเทพจะใช้เครื่องบินจะใช้จะใช้เวลาชั่วโมงเดียว แล้วก็ถ้าหนึ่งรู้ว่าเขาจะไปกรุงเทพแล้วก็จะใช้หนึ่งชั่วโมงในเครื่องบินและใช้เวลาสี่สิบชั่วโมงเพื่อเตรียมและคิดอ๋อในหนึ่งชั่วโมงในเครื่องบินผมควรจะทำอะไร อ๋อผมต้องมีที่นั่งสบายสบายแล้วก็ต้องทำสิ่งนี้สิ่งนี้เราจะรู้สึกงงใช่ไหมครับเพราะว่าหนึ่งชั่วโมงไม่นาน ถึงแม้ว่ามีที่นั่งไม่สะดวกไม่เป็นไรแค่หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับและเรารู้ว่าอาจจะชีวิตที่นี้หนึ่งร้อยปี แต่เปรียบเทียบหนึ่งพันล้านปี ไม่นานใช่ไหมครับซึ่งเราต้องช่วยหนุนใจกันและกันว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จำได้ว่า เราไปสวรรค์เรากำลังไปสวรรค์แล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตของเราแล้วก็จริงๆแล้วผมเริ่มที่จะเขียนมีใครที่นี่มี อี อาร์ วี ไหม
E R V
ไม่มีอาจจะผมมีก็ได้ ในหนึ่งโครินธ์
G R V
บทที่สิบห้า ข้อที่สิบเก้า ถ้าเรามีความหวังในพระคริสต์เฉพาะแค่ชีวิตนี้เท่านั้นเราก็จะเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด ในบรรดาคนทั้งหลาย หมายถึงว่า ถ้าชีวิตนี้เป็นชีวิตเดียวที่เรามี คริสเตียนเป็นคนโง่มากใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่มีชีวิตปกติแต่เรารู้ว่าชีวิตนี้ไม่ใช่เป็นชีวิตเท่านั้นเรากำลังไปสวรรค์แล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญมาก แล้วก็ พี่น้องเข้าใจไหมครับและเห็นด้วยและรู้แล้วใช่ไหม <laughs> ซึ่งเมื่อผมนึกถึงสิ่งนี้ ผมรู้ว่าหรือเดาว่าพี่น้องหลายๆคนเหมือนผมที่รู้สิ่งนี้แล้วแล้วก็จริงๆแล้วอยากจะมีชีวิตเหมาะสมสำหรับความรู้นี้แต่บางครั้งชีวิตไม่เหมาะกับสิ่งที่เรารู้ใช่ไหมครับแล้วก็กำลังคิด เราจะทำยังไงดีเพื่อทำให้สิ่งที่เรารู้เป็นความจริงมากขึ้นมากขึ้นในชีวิตของเรา แล้วก็เราจะอ่านหนึ่งเปโตร หนึ่งเปโตรบทที่สอง ข้อที่หนึ่งขึ้นถึงข้อที่สอง
เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงขจัดสารพัด ความมุ่งร้าย การ ฉ้อฉล ฉ้อชล ความหน้าซื่อใจคด ความอิจฉาริษยา และการว่าร้ายทุกอย่างไปจากตัวท่าน จงกระหายหาน้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์เหมือนทารกแรกเกิด เพื่อสิ่งนี้จะช่วยท่านให้เติบโตขึ้นในความรอดของท่าน
เมื่อเราอ่านสิ่งนี้เราเห็นว่ามีบางสิ่งที่เราควรจะหยุดใช่ไหมครับแล้วก็ภาษาอังกฤษใช้คำศัพท์ all หมายถึงว่าจงหยุดทั้งหมดไม่ควรจะทำเลย และหลังจากนั้น เราเห็นว่าจงกระหายกระหายหา น้ำนมฝ่ายวิญญาณ แล้วก็เป็นวิธีที่เราเติบโต และเป็นวิธีที่เราต้องทำจริงๆแล้วเป็นไปได้ที่ไปคริสตจักรทุกๆอาทิตย์สามสิบปี แล้วก็ไม่ได้เติบโตถ้าไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ถ้าไม่ได้ใช้เวลากับพระเจ้าแล้วก็ไม่ใช่เป็นไปได้แต่เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนถ้าแค่ไปคริสตจักรแต่ไม่ได้สนใจพระเจ้าไม่ได้ใช้เวลากับพระเจ้าไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ เราจะไม่เติบโตแน่นอนซึ่งเป็นวิธีที่ ง่ายๆทุกคนเข้าใจ แต่ยังเป็นสิ่งที่สำคัญมากสิ่งที่เราต้องเน้นทุกๆวันใช้เวลากับพระเจ้า แล้วก็ถ้ายังอยู่ในสองเปโตรบทที่สองข้ออ่านข้อสิบเอ็ด
เพื่อนที่รัก ผู้อยู่ในฐานะคนต่างด้าวและคนแปลกหน้าในโลกนี้ ข้าพเจ้าขอ วิงวอนท่าน ให้ละทิ้งตัณหา ชั่วซึ่งต่อสู้กับ วิญญาณจิตของท่าน
มีหลายสิ่งที่น่าสนใจในข้อนี้ครับ เราเห็นว่าเราเห็นอีกหนึ่งครั้งที่คนที่ เพโตรเขียนถึงเป็นคนต่างด้าวแล้วก็คนแปลกหน้าอีกหนึ่งครั้งแล้วก็เห็นว่าจริงๆแล้ววันพุธที่ผ่านมานึ่งบอกว่าเมื่ออัครทูตประกาศข่าวประเสริฐ เขาไม่ได้ แบบขอหรือ วิงวอนใช่ไหมครับเขาประกาศและบอกว่าบังคับว่าต้องกลับใจใหม่แต่ทีนี้เราเห็นเปโตรเขียนจดหมายให้พี่น้องและถึงแม้ว่าเปโตรมีสิทธิอำนาจแน่นอนเขาเป็นอัครทูตเขาสามารถบังคับและบอกว่าคุณต้องเชื่อฟังแต่เปโตรไม่ได้ทำแบบนั้นเขาขอวิงวอน อ่าเป็นคล้ายๆกับเขาร้องไห้และขอพี่น้องต้องทำแบบนี้เพื่อช่วย มีชีวิตจริงๆกับพระเจ้า แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมสังเกตที่นี่ เป็นสิ่งที่ แรงมากที่ตัณหาชั่วต่อสู้กับวิญญาณจิตใช่ไหมครับซึ่งเป็นแค่เนื้อหนัง แต่เป็นสิ่งที่แค่ชั่วคราวจะต่อสู้กับจิตวิญญาณวิญญาณจิตของเราที่มีชีวิตนิรันดร์แล้วก็เป็นเรื่องร้ายแรงและอันตรายที่ สิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยๆแล้วก็ <coughs> เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่เราจำได้สิ่งนี้จำไว้สิ่งนี้เสมอที่เรามีชีวิตนิรันดร์แล้วก็จิตวิญญาณของเราสำคัญมากกว่าเนื้อหนังของเราแล้วก็ต้องจำไว้ว่าเราไม่ควรจะอนุญาตเนื้อหนังของเราต่อสู้กับ วิญญาณจิตของเราด้วย โอเคแล้วก็ขออ่านโรมบทที่สิบสอง ข้อหนึ่ง ถึงข้อสอง
เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเมื่อพิจารณาถึงพระเมตตาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงขอให้ท่านทั้งหลายถวายตัวของท่านแด่พระเจ้าเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ที่บริสุทธิ์ และ ที่พระเจ้าพอพระทัย นี่เป็นการนมัสการที่แท้จริง อย่าดำเนินชีวิตตามอย่างคนในโลกนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจของท่านใหม่ แล้วท่านจึงจะสามารถพิสูจน์และยืนยันได้ว่า สิ่งใด คือพระประสงค์ของพระเจ้า คือพระประสงค์อัน พระประสงค์อันดี อันเป็นที่พอพระทัยและสมบูรณ์พร้อมของพระองค์
ใช่ผมชอบอารมณ์บทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงข้อสองเพราะว่าบอกว่าพิจารณาถึงพระเมตตาของพระเจ้า ไม่ถึงว่าอะไรพระเมตตาของพระเจ้า หมายถึงว่าสิ่งที่เราร้องเมื่อกี้เมื่อก่อนเราเป็นคนชั่วร้าย แล้วก็เป็นคำพยานของทุกๆคนใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าแต่ถึงแม้ว่าเราเป็นคนชั่วร้ายพระเจ้าทรงรักและเมตตาเราแล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรจะพิจารณาดูบ่อยๆไม่ใช่แค่วันอาทิตย์แต่ทุกๆวันจำได้ว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักเราถึงแม้ว่าเราไม่สมควรที่จะได้รับความรักของพระเจ้า อ่าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้แล้วก็เราเห็นสิ่งนี้ชัดเจนในพระคัมภีร์และชัดเจนในชีวิตส่วนตัวของเราด้วย แล้วก็ <coughs> ข้อที่สอง บอกว่าอย่าดำเนินชีวิตตามอย่างคนในโลกนี้ แล้วก็เป็นเรื่องง่ายมากที่มีชีวิตคล้ายๆกับคนที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็เราต้องรักคนที่อยู่ใกล้ๆและขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสที่เป็นทูตสำหรับพวกเขาที่จะเห็นพระคริสต์แต่เราไม่ควรจะเลียนแบบคนนั้นใช่ไหมครับเพราะว่าครอบครัวเราไม่ใช่เป็นครอบครัวนั้นครอบครัวเราคือ ลูกๆของพระเจ้าสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเรารู้ว่าชีวิตของเราไม่เหมือนกันและเราไม่ควรจะรู้สึกตกใจเมื่อคนอื่นไม่ได้เข้าใจเราใช่ไหมครับคนอื่นจะไม่เข้าใจเราแน่นอนซึ่งเมื่อเมื่อผมมาประเทศไทยแล้วก็พยายามคุยกับคนในตลาดแล้วก็คนไม่เข้าใจผมผมไม่รู้สึกตกใจใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นเรื่องปกติแต่ถึงแม้ว่าผมอยู่ที่อเมริกา ยังเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับหลายคนไม่เข้าใจทำไมมีชีวิตแบบนี้ทำไมทำแบบนี้เพราะว่า สิ่งที่เขา ยกย่องสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารักและสิ่งที่คริสเตียนยกย่องและรักไม่เหมือนกันและสำหรับคนทั่วไปเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเราเสียสละชีวิตเพื่อพระเยซูเพื่อคนอื่นเขาไม่ได้เข้าใจสิ่งนี้และเราไม่ควรจะรู้สึกตกใจเป็นเรื่องปกติสำหรับคริสเตียนแล้วก็พี่น้องของเราในยุคนี้และในอดีตด้วยเจอสิ่งนี้บ่อยๆแล้วก็เรา ได้รับการหนุนใจกับพี่น้องหลายๆคนและเรารู้ว่าถึงแม้ว่า คนในห้องนี้ทุกข์ลำบากและรู้ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เจอที่เป็นเรื่องยากแต่พี่น้องของเราหลายๆคนเจอสิ่งที่ ยากมากทุกข์ลำบากมากกว่าเราหลายๆเท่าแล้วก็เราเห็นว่าเขายังซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เมื่อผม นึกถึงสิ่งนี้ผมสิ่งที่ผมขอพี่น้องทุกๆคนแค่ ใช้เวลากับพระเจ้าแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ง่ายมากแบบ simple มากแต่เป็นสิ่งที่สำคัญมากและ ตั้งแต่ผมมาที่นี่ผมอยู่ที่ประเทศไทยสิบสามปี สิบสามปีวู้ สิบสามวันครับผมมาที่นี่สิบสองวันที่ผ่านมาแล้วก็ ขอโทษด้วย ไม่ตั้งใจพูด แล้วก็ผมฟังเรื่องน่าเศร้าสองสามเรื่องครับเรื่องแรกผมฟังเทศนาจากจอห์นไพเปอร์และเขาบอกว่าเขามีเพื่อนที่เป็นมิชชันนารีในประเทศไทยที่กรุงเทพแล้วก็เพื่อนคนนี้ มีเพศสัมพันธ์กับโสเภณีสิบแปดคนแล้วก็ทิ้งพระเจ้าเลย แล้วก็ไม่ได้เป็นมิชชันนารีไม่ได้เชื่อ แล้วก็ผมเจอเจสันแล้วก็เจสันเล่าให้ผมฟังที่มีคนในเชียงรายที่เมื่อก่อนเป็นมิชชันนารีเป็นผู้นำที่ทิ้งพระเจ้า แล้วก็ผมคุยกับเจสซี่บิชมอาจจะบางคนรู้จักเจสซี่และเขามีเรื่องที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเก่าคล้ายๆกันซึ่งรู้ว่าเป็นโลกนี้เป็นโลกที่อันตรายมากสำหรับคริสเตียนใช่ไหมครับและเราเห็นว่ามีหลายคนที่มีความรู้ มากกว่าเรา มากกว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่สุดท้ายเขาทิ้งพระเจ้าแล้วก็ผม แบบวิเคราะห์หรือตรวจสอบตัวเองและคิดว่าทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้น เขารู้แล้วยังเป็นคริสเตียนหลายปีแล้วมีพันธกิจแล้วแต่เท่าที่ผมเข้าใจสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเขาเริ่มที่จะไม่ได้สนใจพระเจ้าจริงๆเริ่มที่จะไม่ได้ใช้เวลากับพระเจ้าไม่ได้กลับใจใหม่ทุกๆวันเขาแค่มีความรู้และคุยแล้วก็เฉยมีชีวิตเฉยๆแต่ไม่ได้ตั้งใจที่จะเชื่อฟังสิ่งที่เขาอ่านในพระคัมภีร์และไม่ได้อธิษฐานซึ่งเราต้องเข้าใจว่าสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้ และต้องระวังแต่ขณะเดียวกัน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ต้องเกิดขึ้นใช่ไหมครับเป็นไปได้ที่ทุกๆคนที่นี่ติดตามพระเยซูจนถึงเราได้แล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องจำแน่นอนและขอพี่น้องทุกๆคน มีชีวิตที่อยู่กับพระเจ้า ขอ อ่านฮีบรูบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงสาม
เพราะฉะนั้น ในเมื่อเรามีพยานหมู่ใหญ่ พรั่งพร้อมรอบด้านเช่นนี้แล้ว ก็ให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่และบาปที่เกาะ ที่เกาะแน่น ให้เราวิ่งด้วยความอดทน บากบั่นไปตามรูปที่ทรงกำหนดไว้สำหรับเรา ให้เราเพ่งมองที่พระเยซูผู้ทรงลิขิตความเชื่อและความ และทรงทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์ พระองค์ทรงทนรับกางเขนและไม่ใส่พระทัยในความอัปยศของไม้กางเขน เพราะเห็นแก่ความชื่นชมยินดีที่อยู่เบื้องหลังที่อยู่เบื้องหน้า และพระองค์ได้ประทับที่เบื้องขวาของ ที่เบื้องขวาพระที่นั่ง ของพระเจ้า ท่านทั้งหลายจงใคร่ครวญถึงพระองค์ ผู้ทรงทนการต่อต้านเช่นนั้นจากคนบาป เพื่อว่าท่านจะได้ไม่อ่อนล้าและท้อแท้ใจ
ใช่เราอ่านว่าถึงแม้ว่าเป็นพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้าแต่พระเยซูเมื่อพระเยซูเสด็จมาและอยู่ที่นี่เป็นมนุษย์ พระเยซูเห็นแก่ความชื่นชมยินดีที่อยู่เบื้องหน้าเราสามารถทำแบบนี้ไหม อีกไม่นานเราจะชื่นชมยินดีใช่ไหมใช่ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ช่วยเราเมื่อเราทุกข์ลำบากเราจะรู้ว่าอีกไม่นานเราจะไปกับ ไปและมีชีวิตกับพระเจ้านมัสการพระเยซูคริสต์เจ้าและเราสามารถ เห็นแก่ชื่นชมยินดีในอนาคตขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณมากครับจริงๆแล้วผมไม่อยากพูดยาวมากเพราะว่ารู้ว่าพี่น้องต้องอดทนกับภาษา แต่แค่บอกว่าเป็นสิทธิพิเศษที่มาที่นี่แล้วก็ใช้เวลาด้วยกันขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ เป็น เป็นเรื่องจริงที่ผมรักทุกๆคนแต่ไม่ได้เข้าใจหลายสิ่งใช่ไหมครับและถึงแม้ว่าพี่น้องเป็นคนไทยหรือว่าไม่มีใครเข้าใจทุกสิ่งในชีวิตคนอื่นใช่ไหมครับแต่พระเยซู ทรงเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างและพระเยซูทรงรักเราเสมอแล้วก็เราสามารถพูดทุกเรื่องให้พระเยซูฟังและพระเยซู ทรงรักเราแล้วก็ผมจะอ่านจำไม่ได้ที่ผมเคยอ่านสิ่งนี้หรือเปล่าแต่เป็น สิ่งที่ผมอ่าน ไม่รู้อาจจะห้าปีที่ผ่านมาที่ช่วยผม ผมจะอ่านในภาษาอังกฤษและหลังจากนั้นภาษาไทย ภาษาอังกฤษอ่านว่า Jesus our head is already in heaven, and if the head be above water, the body cannot drown. ภาษาไทยอ่านว่า พระเยซูผู้ทรงเป็นศีรษะของเราทรงอยู่ในสวรรค์แล้วและถ้าศีรษะอยู่เหนือน้ำร่างกายก็จะไม่จมน้ำตาย ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าบางครั้งเรารู้สึกว่าเรากำลังจะตายใช่ไหมครับเรากำลังจะ จมน้ำตายแต่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าพระเยซูอยู่ในสวรรค์แล้วและเรารู้ว่าถ้าพระเยซูอยู่ที่นู่นเราจะไปที่นู่นแน่นอน และเราแค่ต้องใช้เวลากับพระเจ้าแล้วก็รัก พระเยซูเชื่อฟังพระเยซู และขอบคุณพระเจ้าผมจะสรุปสั้นๆโรมบทที่แปดบอกว่าไม่มีอะไรในสวรรค์หรือในโลกสามารถ ทำให้เราไปจากความรักของพระเจ้าเป็นไปไม่ได้ แล้วก็สำหรับผมเอง แค่นี้แค่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกๆคนที่นี่และอยากพี่น้องรู้ว่าครอบครัวเราอธิษฐานสำหรับพี่น้องที่นี่และขอบคุณมากที่อธิษฐานสำหรับครอบครัวเราด้วยเป็นสิทธิพิเศษมากที่มีพี่น้องที่ตั้งใจที่ติดตามพระเยซู จนถึง วันที่เราเจอกันที่สวรรค์และนมัสการพระเยซูคริสต์เจ้า ขออนุญาตผมจะอธิษฐานหลังจากนั้น